ทำไมนายได้หมวกเท่จังเลยอะ เฮ้ย ทำไมนายได้หมวกเท่จังเลยอะ ฮะอ๋อ เออ หมวกเท่มากเลย ยืมใส่มั่งดิหมวกอะ ยืมใส่ได้เปล่า ฮัลโหล
วันนี้โซมิพามาทัวร์ Bonanza Exotic Park นะคะ พามาอัปเดต สองพันยี่สิบห้า นะคะ ช่วงนี้ค่าบัตรผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็กเล็กเข้าฟรี ตอนนี้คือหางตั๋วไม่สามารถมาแลกเป็นอาหารสัตว์ได้แล้วนะ สิงโตขาว เขานอนอยู่อ่ะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ทำอะไรอยู่อ่ะ ฮัลโหล พาโซมิมาดูเพื่อน เดินเข้ามานิดนึงก็จะมาเจอโซนอาหาร เครื่องดื่ม แบบกรุบกริบขนมเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็มีกรงนก นั่งพัก วันนี้ร่มรื่นมาก อากาศเย็นสบาย โซมิอยากไปป้อนอาหารนกไหมคะ เดินเลย ไปไหนคะ ไปไหนคะ จับมือกันไปไหนคะ เอาแล้ว เด็กเจอตู้กระชับปอง อีกัวน่า อุ้ยสีเขาสวยเนาะ สีสวยมาก ไฮ ทำอะไรอยู่อะ ไปแล้ว โซมิจะพาไปดูงูนะคะ
มันยังไม่ลอกพี่สีท้องมันยังไม่นี่เลย
กิ้งก่า เวลคาเมเลียน
ปุ๋ยมันออกมันเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าสีมันยังไม่เปลี่ยนเลยมันไม่รู้ว่ามันเครียดหรือเปล่าเลยเป็นแบบนี้มันไม่ยอมกินข้าวมาเดือนนึง
โอ้แปลกดีอ่ะไม่เคยเห็นเลย แล้วอันนี้ตัวแบบ นึกว่าหมูเด้ง
ไอ้คนเสือกสีนี้เนาะ
ตัวใหญ่มาก อันนี้คือ
เออสีมันจับง่ายอ่ะ
กิ้งก่า ชื่ออะไรอ่ะ
อีไม่ตลกจริงด้วยแม่งค้างโคตรนานอ่ะ
เรเตกู เขาชื่อเรเตกู ตัวใหญ่เหมือนหมูเด้งเลยไหม
เหมือนไอ้พูดยืนเบรกตาม
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ กิ้งก่าใหญ่มาก
เฮ้ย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 
ใหญ่ไหม เขาคิด
นี่ไง นี่ไง
หนูหนูหนูมาดูตัวนี้สิ
โอ้กูแล้ว
ลองดูแอคมาดูแอค acting ของโซมินะว่าถ้าเห็นงูครั้งแรกจะรู้สึกยังไง แต่แต่นี่นี่ดูอะไรคะ นี่อะไรคะ หนอน หนอนเหรอ
งู
Snake ไม่กลัวเลยเหรอ
กลัวไหม
ไม่กลัวเลยเหรอ แต่มันไม่กลัวมากเลยนะ โอ้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย อุ้ย อุ้ยมันขึ้นพี่เขาไปแล้ว เฮ้ย ไม่กลัวเลยเหรอ เออ
หนูกันนี่อันไหนค้างกันนานกว่ากันเนี่ยเรา
เฮ้ย
อันนี้ก็ค้าง
เฮ้ย น่ากลัว ไม่กลัวเลยเหรอ ไม่กลัวเหรอ แต่มันไม่กลัวมากเลยนะเนี่ย เต่า เฮ้ย เต่าสายพันธุ์อะไรอ่ะ เห็นไหมหนูเห็นไหมเต่า อืม เต่า อืม เขาจูงม้ามาเดินเล่นดูสิ ชิลมาก โอ้ย ไปดูสิงโตกันเถอะ สิงโตเขาส่องอะไรอยู่อ่ะ โอ้ สิงโตตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก อ้ายสิ ตรงนี้ตัวอะไรคะเนี่ย อันนี้คือ จิ้งจอกแดง และก็จิ้งจอกอาร์กติก เฮ้ย
ไปที่แก้นะ
อยู่ไหน อ๋อ นั่นไง เขาไปแอบอยู่ในช่องนั้นสองตัว จิ้งจอกแดงกับจิ้งจอกอาร์กติก อันนี้ตัวอะไรเอ่ย เหมือนหมาน้อยเลยอ่ะ ตัวอะไรอะขนฟูปุกปุยมาก โอ้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นมาแล้ว เขาเดินมาแล้ว ฮาย น่ารักเนาะ ดูดิ น่ารักจังเลย เออ ตอนนั้นเหมือนจะแบบโล่งกว่านี้ แต่ว่ารอบนี้มาคือสองฝั่งนี้ก็คือมีกรงนกให้ชมเยอะแยะหลายสายพันธุ์ไปหมดเลยอะ นี่นกสีขาวนกแก้วอะไรเอ่ย นกใช่ค่ะ นกค่ะ นกมามา หนูมีอาหารให้เหรอคะ หิวไหม บอกนกหิวไหม อุ้ยน่ารัก นี่ก็นกค่ะ อันนี้นกกระตั้วกาละกาล่า นกกระตั้วกาล่า สีสวยมากเลยแล้วเนี่ย ดูดิ สีสวยแปลกตามาก อุ๊ย <laughs> นกเยอะมากกรงนกอ่ะ ดูดิ ร้องกันใหญ่เลยจ้ะ
สวนสัตว์มันยังให้เดินเข้าไปตรงกรงสัตว์ได้เลย
เออ เขาไม่ได้กั้นโซ่ไว้ กรงนกพิราบหงอนวิกตอเรีย หุย เท่มากเลยอ่ะ ดูดิ สีสวยมาก อุ๊ย ยีราฟเขาทำอะไรอยู่ โซมิมาดูยีราฟกัน นี่ไงยีราฟเขาหม่ำอาหารอยู่อ่ะ ยีราฟเขากินผักอยู่อ่ะ เขากินใบไม้อยู่เห็นไหม ไหน อ๋อมียีราฟเบบีด้วยนะ เอาเอาไปป้อนเหรอ ไปป้อนยีราฟหน่อย ยีราฟหิว แม่รับหิวแล้วอ่ะ อ้ามเห็นไหม ไปไหนคะ แม่ แม่ยับรับแล้วแล้วจะให้ใคร หนูจะให้ใครคะ ให้กระต่าย กระต่ายอยู่บ้านนู้นค่ะ บ้านกระต่ายค่ะ ไม่ได้ออกทางนี้ค่ะ ทางออกอยู่ตรงนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ เราไม่ให้ยีราฟเหรอ ไม่ให้รับ เอ้า จะไปให้กระต่ายแล้วค่ะ ไป <laughs> ซ้ายมือก็คือแกะบาบารี เขาอยู่ข้างใน มาเร็ว ให้อาหารแกะบาบารีกัน นี่ค่ะ ทางขึ้นบันไดอยู่นี่ค่ะ อ่า ขึ้นบันไดไปเลยค่ะ เรียกแกะบาบารีมาหม่ำๆนะคะ แกะบาบารีหม่ำๆไหม ไหนแกะบาบารีนู่นไง เขาอยู่ตรงนู้น เรียกแกะบาบารีมาหม่ำๆ นุ้ยให้ระยะนี่เลยนะ ไปให้ใกล้ๆสิคะ นี่ค่ะ แกะบาบารีเขาหม่ำหญ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ มัมมัม บ้านต้นไม้ที่พี่ปินเคยมาตะลุยรอบก่อน จะขึ้นไปให้ได้เลย <laughs> ไปไหนกันแล้ว นี่ฝั่งนี้ก็มี กระต่ายเต็มเลย อย่ายื่นมือไปเดี๋ยวกระต่ายกัดนะคะ กระต่ายเยอะจังเลย ไปไหนคะ หมดแล้วเหรอ ต่ายน่ารักจังเลยอ่ะ ต่าย เอ้ยน่ารัก มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ปุ๊กปิ๊กจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวโซมิจะพาไปป้อนอาหารกระต่ายกัน ที่นี่สแกนจ่ายได้นะจ๊ะ ค่าอาหารแครอท แครอทห้าสิบบาท อะไรอ่ะ <laughs> กระต่ายมาเต็มเลยลูก มาดูสิ อะไรป้อนเร็วป้อนเร็วป้อนเร็ว ป้อนอาหารกระต่ายเสร็จก็มีอ่างล้างมือให้ด้วยนะคะ Wash my hand wash my hand ถูถูถู ไปนู่นแล้วค่ะ ไปดูเต่า เต่า เต่าซูคาต้า อ่า เต่าซูคาต้าค่ะ ตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากเลยค่ะ เต่าเขากินอะไรคะ ฮะ นี่ดูเต่าเขาเดินมาแล้วนี่ เต่ามามา บอกเต่ามามา เต่ามามา
ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น มาอยากให้ขับมาตรงนี้ หนูอยาก จับมาตรงนี้
โซนต่อมาก็คือโซนน้องลิงนะคะ ลิงแมงกะเบได้ยินเสียงดังมาแต่ไกลเลย ใช่เจ้าตัวนี้หรือเปล่านะ เนี่ยดูรูปก่อน ลิงแมงกะเบ ส่วนตัวจริงก็คือตัวนี้ น้องมาดูลิงแมงกะเบค่ะ ที่เราได้ยินเสียงเขาดังๆอ่ะ เสียงเขาโหนดังๆอ่ะ ใช่เจ้าตัวนี้หรือเปล่านะ ไม่น่าใช่เจ้าตัวนี้นะ ได้ยินเสียงดังๆข้างในก็มี เฮ้ย อันนั้นลิงอะไรอ่ะที่มันมีสีขาวๆเนี่ยข้างหน้า อ๋อไม่ใช่ลิง ลีเมอร์ขาวดำ ลีเมอร์ขาวดำ ไหนนะ เขาเข้าไปอยู่ข้างใน เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างในอะ กรงข้างในเขาไม่ออกมา เหมือนมีกวางอยู่ข้างในนู้นนะ เห็นเขากวาง อ่ะ นี่ไง ลีเมอร์หางแหวน นี่ค่ะ ลีเมอร์หางแหวน เขากำลังสวีทกันอยู่หรือเปล่า <laughs> โซมิให้อุ้มแหละ ไม่เดินแหละ กรงต่อมา อันนี้กวางหรือเปล่าเนี่ย กวางเหมือนกวางเผือกเลย คือตัวอะไรเอ่ย มันจะมีตัวหนึ่งขู่ข้างในอะ <laughs> เสียงขู่ดังมาก มีที่นั่งพักตลอดเรื่อยๆ ไม่เมื่อยแล้วจ้ะ ฝั่งนี้เขามีไก่ ไก่สายพันธุ์อะไรอะ น่ารักจังเลยเนาะ ไก่น่ารักมากเลย แซ่บมากค่ะ แซ่บไหมคะ อ่ะ อร่อยมากค่ะ เนี่ยชอบจริตตัวสีน้ำตาลเนี่ยนะ เขาเขียวแบบแซ่บมาก วอลลาบี รอบก่อนที่เรามาเราไม่ได้เจอวอลลาบี เพราะวอลลาบีไปอยู่ในบ้าน รอบนี้เขาออกมาข้างนอกด้วย เขากำลังนั่งสมาธิอยู่หรือเปล่า นิ่งเลย <laughs> เด็กอารมณ์ดีค่ะ <laughs> ดูเขาทำดูเขาทำซ่าซ่า อารมณ์ดี ร่มรื่นเดินสบาย ลมเย็นเนาะ ไม่ร้อนเนาะ ดีว่าฝนไม่ลงด้วย เพราะว่าช่วงนี้พายุ มีพายุเข้าเล็กน้อย แต่โชคดีมากที่เราได้มาเดินเล่นกันแบบชิวๆ ไม่มีฝน เอ๊ะ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย กรงนี้ก็ห้ามป้อนแครอทน้องโดยเด็ดขาดนะคะ อุ้ยน่ารักปุ๊กปิ๊ก อันนี้แพะสายพันธุ์อะไร แพะ น้องอยู่บ้านน่ารักมากเลย อันนี้ตัวอะไรคะ เมียแคทเหรอ นี่อยู่นี่ แก๊งเมียแคทอยู่นี่ นี่ยืนตัวตรงเลย
เอาไหม
bye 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 นะ meerkat bye bye นะ bye bye <laughs> เขาหันไปทางนู้น ดูเขาเหลียวดิ <laughs> ชอบอ่ะ ชอบ meerkat ความแบบ ยืนตัวตรงน่ารัก
นี่เก้าอี้ไว้ทำอะไรไว้ยืนดูอะ
อืม เออ เขามีเก้าอี้ไว้ให้เด็กปีนดูด้วย เนี่ย
อ๋อเด็กไม่เห็น
เด็กมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าคอกมันสูง แล้วก็อะไรเนี่ย ห้ามป้อนแครอทน้องโดยเด็ดขาดนะคะ เมียแคทเขาไม่ทานแครอทนะจ๊ะเด็กๆ ห้ามป้อนแครอทนะ แล้วก็ห้ามรังแกสัตว์หรือโยนอาหารและสิ่งของเข้าบริเวณกรงสัตว์โดยเด็ดขาด นี่ น้องๆยืนน่ารักใช่ สวัสดี เด็กมาแวะเติมไอติม ที่นี่เขามี จุดพวกขนมและเครื่องดื่มสองจุดเนาะ ตรงนกจุดหนึ่ง แล้วก็ตรงน้องแกะอีกจุดหนึ่ง จะมีไอติม มีเครื่องดื่ม มีขนม มีเก้าอี้ให้นั่งพักเรื่อยๆเลย เดินไม่เมื่อย เดินสบาย รอบก่อนที่มาโซมิยังนั่งรถเข็นป๊าป๊าเดินลงเขาวิ่ง <laughs> วิ่งดุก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 ลงมาจากเนินเขาเนี้ย นี่เก้าอี้ที่เรามานั่งแวะพักให้เด็กๆเติมลมเติมน้ำกันตรงนี้นะ ข้างหน้าก็คือทางที่เราเดินเข้าแล้ว ขวามือก็จะเป็นคอกม้า ก็ประมาณนี้นะ เดินง่ายสบายๆไม่ร้อน ร่มรื่นเด็กๆก็เดินกันแบบเพลิน มารอบนี้เขาอัปเดตทำดูดีขึ้นอีกเยอะเลยนะ มีสัตว์ให้ดูหลากหลายเยอะมาก มีสัตว์แปลกให้ดูด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ บ๊ายบาย